ไปครับ มื้อนี้สิพาไปเล่นของหนัก ในช่วงระหว่างเดินทางนะครับ นี่เห็นห้วยบ่ครับ น้ำกำลังหลากนะครับ น้ำขุ่นๆ แบบนี้อันตรายนะครับ ไผเล่นน้ำได้ ถ้าเห็นน้ำแบบนี้นะ ให้ใช้ความระมัดระวังนะครับ มาครับ มาถึงหน้างานแล้วครับ บัดนี้ก็ได้น้องๆ พลทหารนะครับ เป็นกำลังหลักในการขนแผ่นซีแพคพวกนี้นะครับ ที่ขนขึ้นไปไว้สร้างสะพานนะครับ หลังจากที่ผมได้มาสำรวจครั้งที่แล้ว อันนี้มาขุดเบิ่งนะครับ ว่าสิวางเสาได้บ่นะครับ ขุดเบิ่งข้างล่างครับ ว่ามันมีหินพอสิได้ฝากเสาได้บ่นะครับ ก็โชคดีครับ ขุดลงไปพ้อหินนะครับ แผนงานต่อไปก็คือสิเทพื้นนะครับ เพื่อตั้งเสา พื้นที่ก็เฮ็ดงานยากยากนะครับ ทั้งแคบ ทั้งลึก ทั้งจื้นนะครับ ก็เคลียร์ไม้เคลียร์ไหลของซ้ายของขวา กินฝืดอยู่ครับงานนี้ เสื้อผ้าหน้าแพรใส่ไปนี่มุ่นเอเล่แล้วครับ ส่วนสิถากสิถาง ส่วนสิขุดนะครับ กินฝืดครับ กินฝืดงานนี้ บอกเลย ระหว่างพักเซาเมื่อย เดี๋ยวพามาเบิ่งความงามของธรรมชาตินะครับ อันนี้เป็นหุบห้วยนะครับ
หินมีแต่ก้อนใหญ่ๆ นะครับ หินนี่สูงท่วมหัวแล้วครับ พู้นครับ
เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งหุบห้วยข้างล่างครับ ไปฟังเสียงน้ำกัน พากันเชื่อบ่ครับว่าน้ำไหลแฮงขนาดนี้ ก้อนหินหลายขนาดนี้ มีปลากดขึ้นมานะครับ มีคนเคยใส่ได้นะครับ
อันนี้ช่วงน้ำหลากนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ ในช่วงแล้งก็สิแห้งลงอีกแล้วจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับ โอ้ย ครับ
เบิ่งความงามแต่ละจุดเลยนะครับ มีน้ำไหล มีก้อนหินนะครับ มีหน้าผา สวยงามครับ อยากให้มาเห็นของจริงนะครับ เบิ่งในกล้องนี่มันบ่คือของจริงนะครับ ความงามนี่บ่ได้ครึ่งเลยนะครับ ของจริงนี่สวยนะครับ อธิบายบ่ถูก ต้องได้เห็นด้วยตาตัวเองนะครับ อันนี้ถ่ายให้เห็นเทียบกับตัวจริงนะครับ ว่ามันใหญ่ ว่ามันสวยปานใดนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ